นางร้ายสุดแซ่บย้ายลูกกลับมาเรียนกรุงเทพหลังเลิกราอดีตสามี หลังจากที่นักแสดงสาวอุ้มลักขณาตัดสินใจยุติสถานะสามีภรรยากับนักธุรกิจหนุ่มบอลกฤษณะ เจ้าตัวก็บอกเอาไว้ว่าจะย้ายกลับมาอยู่กรุงเทพและพาลูกสาวสุดที่รักน้องดิสนีย์กลับมาด้วย เดี๋ยวจะได้มาอยู่ด้วยกันตลอดไปละนะ แอตติก้า ดอทเดอะบอยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมติกาดิสนีย์เตคูซีน ล่าสุดอุ้มก็ได้พาน้องดิสนีย์มาเข้าเรียนที่ ดี บี เอส Della British School พร้อมระบุว่า เป็นเด็กกรุงเทพแล้วค่า My Disney Baby Girl เครื่องหมายสี่เหลี่ยม New Chapter เครื่องหมายสี่เหลี่ยม New Beginning เครื่องหมายสี่เหลี่ยม New Student ซึ่งเป็นโรงเรียนเดียวกับที่นิวเคลียร์หรรษาส่งน้องไทก้าเข้าเรียนเช่นกัน ทั้งนี้แม่อุ้มยังโพสต์สตอรี่ให้กำลังใจตัวเองด้วยว่าอะไรดีๆกำลังจะเกิดขึ้นละ อีกแป๊บเดียวนะลัคนา